คนเพิ่งจะโยนเบ็ดแล้วเมื่อกี้นี่ เดินมาเมื่อกี้นี่ กินข้าวปรากฏเออเลย เพิ่งจะโยนเบ็ดลงเมื่อกี้นี่อ่าดูกันว่าจะมีเจ้าหน้าที่กิน เดี๋ยว เคยดูเด้อ ถ้าว่าไม่เซียนอีหลีจะไม่รู้จักหรอกว่าปรากฏอยู่หม่องไหนนี่เซียนเซียนดู จะพอสองหรือสามนาทีป่ะลองดูนะ โอ้ยอีหลีอีหลีอีโอ้โหว้าวว้าว โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ โห อีหลีอีหลีคักกันนะ เชื่อว่าทุกคนอีหลี โอ้ยไอแนวตักไม่ได้เอามา โอ้ยโอ้ยใหญ่ โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่เลย โอ้ย คักกันนะ โอ้ยคักยอดไม่รู้จะได้ไหมสายเอ็นมันน้อย เห็นว่าเห็นว่าเห็นปลาบอน โอ้ ของแท้ของแท้ เอาในบาทเนี่ยแนวตักก็บ่มี เดี๋ยวเด้อตรงลงไปจับตารางเด้อทุกคน ได้แล้วทุกคน ทุกคนทุกคน ทุกคนดู โอ้ยขากระดาษ สุดยอด ปลาปึงปลาปึง เฮิน วนวนวนไอ้หูดำไอ้เต้ดำ แก้ว <laughs> อีหลีได้โชว์บูแล้ว นี่แหละข้าวปลามันอื้อถ้าคนไม่อีหลีเติบจะไม่รู้จักได้ปลาเนี่ยปลาหลาย